เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ พร้อมกับ CPU Intel Core Ultra สอง หกห้า KF เนี่ยกำลังไฟทั้งระบบใช้ไปเท่าไหร่ นี่ครับ อ่ะ ดูจากจอตรงนี้แล้วกันนะฮะ หกร้อยหกสิบ กว่าวัตต์ รันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามร้อยหกสิบ วัตต์เฉพาะการ์ดจอนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งแบบเต็มๆเลยนะฮะ ความร้อนตรงนี้ไม่ต้องตกใจ และเราก็รัน CPU ไปด้วยนะครับนี่ รันพร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนของ CPU และการ์ดจอนะฮะ CPU ใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน ส่วนของ CPU เนี่ยใช้ไปประมาณ สองร้อย วัตต์นิดๆนะครับ peak load ขึ้นไป สองร้อยหกสิบ วัตต์ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา อุณหภูมิห้องนะตอนนี้ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศานะฮะ และกำลังไฟมาดูอีกทีครับ นี่ครับ ประมาณ หกร้อยหกสิบ วัตต์เนี่ยแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นตามรายละเอียดสเปคที่ทางเว็บไซต์เขาแนะนำเลยครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ครับ ใช้ power supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ เอาอยู่ฮะ สำหรับใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆของการ์ดจอตัวนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ จากแบรนด์ galax ก็ติดตามที่ Complete ที วี นะครับ